สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับเรามาคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงก่อนเกมคืนนี้กันก่อนนะครับว่าจะมีการจัดทัพอะไรอย่างไรกันบ้างตามการคาดการณ์ของนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น นะครับสามคนด้วยกันที่มีการคาดการณ์กันออกมานะครับเรามาดูกันที่แผนแรกกันก่อนนะครับโดยสเมลลักเคิร์ดเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันออกมานะครับก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงเป็นเดวิดเดกานะครับสี่แนวรับเนี่ยประกอบไปด้วยลินเดเลิฟมาติเนสลุคชอแล้วก็วันบิซากากองกลางเนี่ยก็จะมีในรายของแม็กโทเมเน่ซาบิเซอร์แล้วก็เจดอนซานโชเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็มีในรายของแอนโทนีทางฝั่งขวาแล้วก็วาลเบคอร์สเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นมาคาแรดฟอร์ดนะครับก็จะได้เห็นว่ามีการ rotation เยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมเตะติดต่อกันหลายเกมที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการ rotation นะครับแต่ว่าจะเยอะเท่านี้ไหมก็ต้องรอติดตามกันนะแต่เบื้องต้นเนี่ยตามการคาดการณ์ของซามูเอลลักเคิร์เนี่ยบอกว่าเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือลินเลิฟลงมานะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยครับจากคาซิเมโร่เฟสบรูโน่เป็นจาดอนซานโชแม็กโทมินีแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็ยังใช้ชุดประจำนะฮะที่ใช้ในเกมถัดๆมานะครับก็คือแอนโทนีที่กลับมาแล้วก็วาเวคอร์แล้วก็แรดฟอร์ดด้านซ้ายนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยก็เตะติดต่อกันมาหลายเกมนะครับมันก็ต้องมี rotation กันบ้างถ้าเกิดไม่ rotation เลยเนี่ยมันก็จะกรอบแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความฟิตอาการบาดเจ็บกันได้ส่วนแผนที่สองเนี่ยนะครับก็ตามนี้ครับแนวรับเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือจะเป็นในรายของทาเรลมาเลเซียลงมาเล่นแทนลุคชอนะครับลุคชอเนี่ยก็พักกันไปแล้วก็แดนกลางเนี่ยก็ยังคงใช้บรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่ว่ากลางคู่กันเนี่ยก็อาจจะเป็นแม็กโทเวนีหรือว่าซาบิเซอร์ลงมาแทนที่คาซิเมโร่แล้วก็เฟดนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยแอนโทนีบาเวคอร์แล้วก็เจดอนซานโชนะครับนี่คือแผนที่สองส่วนแผนที่สามเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนเซนเตอร์ตัวกลางสองรายครับก็คือเอาลินเลิฟกับแม็กไวเนี่ยลงมาเป็นเซนเตอร์คู่ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นในรายของมาเลเซียส่วนแดนกลางเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับก็ใส่ซาบิเซอร์เข้ามานอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในรายของคาซิเมโร่แล้วก็บรูโน่เหมือนเดิมแนวรุกเนี่ยส่วนใหญ่ตามการคาดการณ์เนี่ยก็จะเป็นสามคนนี้นะครับก็คือแอนโทนีบอบบี้คอร์สแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องของการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับในเกมคืนนี้แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็มา พูดคุยเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากเล็กน้อยนะครับ เทนฮากก็โดนยิงคำถามอีกแล้วนะครับ เรื่องของการคว้าแชมป์เนื่องจากว่ายังอยู่ในเส้นทางหลายรายการเหมือนกันนะครับ เทนฮากบอกเหมือนเดิมนะครับว่าแฟนบอลเนี่ยก็อาจจะคิดแบบนั้นได้เรื่องของการลุ้นแชมป์แต่สำหรับทีมหรือว่าภายในเนี่ยต้องโฟกัสไปเกมทีละเกมนะครับ เกมต่อเกมอะนะฮะนั่นคือสิ่งเดียวที่เราเนี่ยกำลังทำอยู่นะครับเทนฮากก็มีการบ่นเหมือนกันนะว่าเนี่ยให้สัมภาษณ์มาราวๆสิบนาทีแล้ว แต่ไม่มีคำว่าเวสต์แฮมขึ้นมาเลยนะครับ นักข่าวเอาแต่ถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ หรือว่าเรื่องที่นอกเหนือจากเกมการแข่งขันนะครับ เทนฮากเขาต้องการให้พูดคุยเกี่ยวกับเกมเวสต์แฮมหรือว่าเกมคืนนี้ก่อนนะครับ หรือว่าเกมที่อยู่ตรงหน้านั่นเองนะฮะ ก็มีการบ่นใส่นักข่าวเหมือนกัน แล้วก็เกี่ยวกับอนาคตของทั้งคู่ครับ ก็คือวาเวกฮอร์สแล้วก็มาเซล ซาบิทเซอร์ที่แมนยูเนี่ยไปยืมตัวมา นักข่าวก็ถามนะครับว่ามีโอกาสที่จะเซ็นขาดสองนักเตะสองรายนี้หรือเปล่านะครับ เทนฮากก็บอกว่าผมคิดว่ามันยังเร็วเกินไปครับ มันยังเร็วเกินไปมากๆเลยที่จะพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ หรือว่าการเซ็นนักเตะสองรายนี้แบบถาวรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำภารกิจในระหว่างซีซั่นให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับ สมาธิทุกคนทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอยู่ในจุดที่ต้องทำการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเกี่ยวโยงการซื้อนักเตะเข้ามาหรือว่าการเซ็นถาวรเนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ ก็ชัดเจนนะ เรื่องนี้ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกกระแสหนึ่งแล้วกันที่มีการเล่นกันออกมานะฮะ จากคลิปเมื่อเช้าผมก็ได้มีการให้ข้อมูลบางส่วนไปแล้วนะครับ แต่กระแสจากเดอะการ์เดียนเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มันเป็นการเน้นย้ำเหมือนกันนะว่าตอนนี้มันเหมือนกับมีความลังเลที่จะขายสโมสรแมนยูนะครับ ทำให้แฟนผีแน่นอน แฟนผีส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับ ไหนมีการแถลงการกันออกมาว่าพร้อมที่จะพิจารณาการขาย แต่ว่าพอถึงเวลาทำไมยังลังเลนะครับ เดอะการ์เดียนบอกว่าตอนนี้ภายในตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยยังมีข้อถกเถียงกันอยู่หลายๆเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการพิจารณาการขายสโมสรแมนยู รวมไปถึงเม็ดเงินที่กลุ่มทุนที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ยังไม่ถึงที่ทางตระกูลเกลเซอร์ตั้งกันเอาไว้ด้วยนะครับ หรือว่าตั้งกันเอาไว้ หกพัน ล้านปอนด์เนี่ยยังไม่เห็นกลุ่มทุนไหนเลยที่มีการยื่นในระดับนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สี่พัน ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ข้อมูลเนี่ยมีการขยายกันออกมานะครับว่าภายในหรือว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ที่เป็นหุ้นส่วนหลายๆเจ้าเนี่ยนะฮะก็แบ่งกันเป็นหุ้นส่วนแล้วกันนะครับภายในตระกูลเกลเซอร์เนี่ยแหละ แต่ว่าหุ้นส่วนใหญ่ก็คืออัฟรามแล้วก็โจเอลถูกไหมครับ ซึ่งมันก็มีฝ่ายที่อยากให้ขายตอนที่กำไรกำลังดีนะฮะ แล้วก็กราฟของผลงานของภายในสโมสรเนี่ยกำลังขาขึ้นนะครับ กำลังอยู่ในช่วงที่ดีกำลังกอบโกยหุ้นอะไรต่างๆกำลังขึ้นเนี่ยอยากให้ขายเลย นี่คือส่วนที่อยากให้ขายเดี๋ยวนั้นนะครับ อีกฝ่ายเนี่ยก็ มีการอยากให้ขายหลังจากจบซีซั่นมากกว่านะครับหรือว่าจบซีซั่นเลยแล้วก็ขายไปเลยนี่คือเรื่องที่สองที่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดแบบนั้นนะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะครับที่มีพี่น้องที่คิดว่าอยากบริหารทีมต่อไปโดยที่จะมีการขายหุ้นบางส่วนนะครับแล้วก็อำนาจในการบริหารทีมยังคงเหมือนเดิมนะฮะนี่คือสามเรื่องนะครับที่ทางตระกูลเกลเซอร์กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรกันดีเดอะการ์เดียนเขาก็ได้มีการขยายกันออกมานะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคนที่อยากบริหารงานต่อเนี่ยหรือว่าอยากไปกับทีมต่อเนี่ยน่าจะเป็นอัฟรามแล้วก็โจเอลนะครับส่วนพี่น้องที่เป็นหุ้นส่วนน้อยเนี่ยก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะฮะว่าก็มีอยากให้ขายเดี๋ยวนั้นเลยหรือรอจบซีซั่นก็คอยขายก็ได้นะครับมันก็เลยเป็นที่มานั่นแหละที่แฟนบอลตอนนี้แฟนผีตอนนี้มองว่าโอ้โหตกลงแล้วเนี่ยจะเอาอย่างไรล่ะนะครับจะขายหรือไม่ขายกันแน่นะฮะถ้าจะขายก็รีบขายนะครับจะยึงเชิงทำไมนะครับเพราะว่าอยู่ต่อไปเราก็ทราบกันดีแหละนะครับมันก็จะวนลูปแบบเดิมนะครับนี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ประเด็นต่อมาครับปิดท้ายกันนะครับล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยต่างถูกลงโทษปรับทีมละ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถควบคุมผู้เล่นระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งเหตุการณ์ของชูรูฟแอนโทนีนะครับที่ต่างก็โดนใบเหลืองแล้วก็ขณะที่คาซิเมโร่เนี่ยก็โดนใบแดงด้วยในเกมนั้นที่ดูจากภาพเนี่ยมันก็เหมือนแบบไปบีบคอแหละนะฮะแต่ว่าบางมุมก็มันกับว่าไปเอามือค้ำคอเฉยๆนะครับมันก็มองได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังพยายามทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับผู้ตัดสินก็ให้ใบแดงกันไปแต่ว่าสุดท้ายก็โดนปรับทั้งคู่เลยนะครับอ่ะโอเคชัดเจนนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ